สวัสดีครับผมเนฟิตนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์สูตรไอศครีมโยเกิร์ตโปรตีนสูงไขมันต่ำนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่มองหาโปรตีนในรูปแบบเรียกว่าเฮลตี้สแน็คนะครับกินได้ ไม่อ้วนนั่นเองครับแล้วก็จะมีสูตรเวโปรตีนปั่นด้วยนะครับวันนี้แจกฟรีเลยเป็นสูตรที่ผมทําเป็นประจํานะครับก็เป็นสูตรสําหรับคนที่ทานโปรตีนในแต่ละวันไม่เพียงพอนะครับแนะนําให้เอาเฮลตี้สแนคเนี้ยเข้าไปช่วยจะทําให้เราได้รับสารอาหารให้เพียงพอกับตัวเราเองนะครับก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มีรูปร่างที่ดีได้มีหุ่นที่ดีได้นั่นเองนะครับซึ่งข้อดีของไอศครีมเนี่ยคือมันเก็บได้นานนะครับไม่ว่าคุณจะขาดโปรตีนในมื้อไหนหรือในวันไหนนะครับคุณก็สามารถ ามารถออกมาทานได้เลยมันเป็นสิ่งที่สะดวกมากๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทําง่ายๆนะครับทุกคนสามารถทําได้มือใหม่สามารถทําได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับซึ่งสูตรไอศครีมของวันนี้นะครับเราจะมีทั้งหมด2สูตรด้วยกันแล้วก็สูตรเวโปรตีนซิกเนเจอร์ของผมนะครับหรือของที่นี่ที่ยิมก็ขายนะครับมี1สูตรนั่นเองนะครับสูตรแรกก็จะเป็นสูตรไอศครีมโยเกิร์ตรดน้ำผึ้งมะนาวนะครับสําหรับมือใหม่ โลเคอรลี่นะครับสามารถทานได้ไม่อ้วนนะครับส่วนสูตรที่2นะครับคือสูตรไอศครีมโยเกิร์ตรสช็อกบานาน่าพีนัทบัตเตอร์นะครับอันนี้ก็เหมาะสําหรับคนที่อยากจะเพิ่มน้ําหนักหรืออยากสร้างกล้ามเนื้อให้ไวๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสูตรแรกกันเลยนะครับสำหรับมือใหม่รสโยเกิร์ตน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับซึ่งส่วนผสมของเรานะครับมีแค่นี้นะครับไม่ต้องใช้เครื่องทําไอติมอะไรให้วุ่นวายนะครับมีแค่เครื่องปั่นนันเดียวี่ยก็เอาอยู่แน่นอนนะครับผม ส่วนผสมสุดท้ายนะครับก็คือบอรเกอรยโยเกิร์ตนะครับลดน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับอันนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ที่เรียกว่า Lb 8 1นะครับก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายช่วยสมดุลระบบในลำไส้ของเราให้ทำงานปกติมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยกินเนื้อเยอะมากๆนะครับทำให้บางทีท้องอืดบ้างหรืออาหารที่ทานเข้าไปโดยเฉพาะเนื้อเนี่ยมันย่อยยากและสิ่งที่จำเป็นนะครับคือการทานโยเกิร์ตตัวนี้นะครับที่มีจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Lb 8 1ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายสร้างภูมิคุ้มกันให้สุขภาพดีขึ้นจุลินทรีย์จะทางานช่วงเวลานอนนะครับตื่นขึ้นมาจะขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้เราจะเริ่มใส่ทุกอย่างเนี่ยเข้าไปในเครื่องปั่นลุยใส่ทุกอย่างควันฟุ้งเลยน่ากินปะล่า ไปในเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับปั่นแบบสมูทตี้โอเคก็นี่นะครับหน้าตาของปั่นแล้วเห็นไหมฮะเนื้อมันจะเป็นคล้ายๆไอศครีมแล้วนะครับอันนี้ก็สูตรเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับก็ใส่ความเหลวเนี่ยจะประมาณนี้กําลังดีนะครับแล้วก็หาซัพเปอร์แวร์มาสักอันนึงนะครับดูแบบสุดจัด เป็นยังไงหน้าตาดูโคตรน่ากินนะครับเสร็จแล้วนะครับไอศครีมโยเกิร์ตรดน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับอันนี้ก็เหมาะสําหรับมือใหม่มากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หันมาออกกาลังกายเนี่ยคือควรจะออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ย1น0านาทีต่อสัปดาห์นะครับทาให้สุขภาพของเราดีรูปร่างของเราดีด้วยนะครับผมและที่สําคัญถ้าอยากหุ่นดีเนี่ยเราจะำเป็นต้องควบคุมอาหารนั่นเองนะครับแต่เราไม่จําเป็นต้องกินอาหารคีนอย่างเดียวก็ได้นะครับเราสามารถทํา เฮลตี้สแน็คแบบนี้นะครับมากินควบคู่ไปด้วยนะครับเป็นขนมสำหรับสุขภาพนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาทำไอศครีมสูตรที่2กันนะครับเป็นโยเกิร์ตรสช็อกบาร์ดานะ่าพีนัทปตเตอร์นะครับหรือนวดเนยถั่วนั่นเองอันนี้ก็เหมาะสาหรับคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้ออยากเพิ่มน้ําหนักนะครับเพราะนี้แคลอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่จริงๆแนะนาคนที่ออกกํกาลังกายโดยเฉพาะในรูปแบบของเวทเทรนนิง่งหรือการทำคาร์ดิโออยู่บ่อยๆเนี่ยเราต้องการพลังงานพวกนี้เนี่ยเข้าไปเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่รสชาติอร่อยมากๆรสชาติเข้มข้นมากๆนะครับเดี๋ยวมาด แล้วก็มีพีนัทบัตเตอร์หรือเนยถั่วนั่นเองนะครับก็ใส่ตามที่คุณชอบได้เลยนะครับถ้าใครอยากเพิ่มแคลอรี่อยากทานเยอะๆอยากเพิ่มกล้ามเพิ่มน้ําหนักเนี่ยตัวนี้ก็จะทําให้แคลอรี่เพิ่มสูงขึ้นอันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตเบลกเรียนะครับรสกลมกล่อมอันนี้ส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับก็มาใช้ในการทํารสช็อกโกแลตนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปใส่เข้าไปในเครื่องปั่นกันเลยนะครับ พุ่งครับผมครับต่อไปนันบ,บัตเตอร์สามสิบกรัมแล้วแต่ความชอบเลย แล้วนะครับสูตรช็อกบาน,นาน่าพีนัเทเตเตอร์รสเนยถั่วนะครับอันนี้ก็เหลวไปนิดนึงนะครับแต่จริงๆไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแช่ช่องฟิตเนี่ยยังไงมันก็จะดูแข็งแล้วมันจะดูเป็นไอติมเองเลยนะครับดูความน่าทานของไอศครีมนะครับสุดยอดไปเลยอเรียบร้อยแช่ฟิตนะครับประมาณ4-5ชั่วโมงเนี่ยก็ออกมาทานได้เลยนะครับเป็นไอศครีมค,คลินคนะครับ คราวนี้มาดูส nice ูตรเวโปรตีนปั่นส่วนตัวของผมนะครับก็จะเป็นรสช็อกเนยถั่วบอกเลยอร่อยมากๆนะครับอันนี้เอามาใช้ให้เพื่อนๆลองไปทํากินกันดูนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนจริงๆก็กินหลังออกล้างกายก็ได้นะครับมันเป็นเวโปรตีนที่ดูดซึมไวนะครับช่วยซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับอย่างแรกเลยก็คือน้ําแข็ง1แก้วนะครับผง Way, นะครับอันนี้สสกู๊ปตัวนี้ถ้าใครอยากจะเพิ่มน้าหนักก็ให้เพิ่มเข้าไปได้นะครับเป็นข้าวโอ๊ตนะครับําเร็จรูปอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมชอบความเข้มของช็อกโกแลตนะครับก็ให้ใส่เพิ่มไปได้เลยน,นี่เป็นผงโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เยอะมากๆนะครับอันนี้เป็นน้าผึ้งนะครับเพิ่มความหวา,านเพิ่มความหอมให้กับเวของเราแล้วก็เนยถั่วนะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยอร่อยมากๆนะครับอันนี้เนยถั่วจริงๆมันเฮลที้มากนะครับเพราะว่าทำจากถั่วนะครับเป็นไขมันดีจําเป็นต่อร่างกายนะครับ นมแอลมอนนะครับและสิ่งสุดท้ายก็คือโยเกิร์ตรสกลมกล่อมนะครับของเบลการียอันนี้ก็ทำให้อร่อยขึ้นนั่นเองนะครับมาเริ่มปั่นกันเลยน้ำแข็งก่อนตามด้วยจริงจะใส่อะไรก่อนก็ได้นะครับเหมือนกันพอสุดท้ายก็เอาไปปั่นอยู่ดีข้าวโอ๊ตโอ้โหผงโกโก้โ นี้ก็แล้วแต่ความชอบใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะครับทีนัทบัตเตอร์นะครับหนึ่งช้อนใหญ่ๆเลยนงจืดนะครับโอ้โหสุดยอดไม่ต้องใส่หมดก็ได้คลายเบลเียทด มาคราวนี้ปั่นนะครับสะดวกรวดเร็วกินหลังออกหลังกายได้เลย <_ m akes noise> เรียบร้อยนะครับมาดูความน่ากินของเวโปรตีนปัน่นช็อกโกแลตเนยถั่วนะครับบอกเวยว่าสูตรนี้นะครับโปรติเก็บไว้กินเองแต่เนี่ยามาแช่นะฮะความน่ากินยอดไปเลย เรียบร้อยนะครับ3ส,สูตรทำได้ที่บ้านง่ายๆหอมเนยถัว่วหอมโยเกิรต์ตแล้วก็ผมออกช็อกโกแลตหน่อยนะครับอร่อยมากๆอยากให้ลองจริงๆนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับไอศครีมโยเกิรต์ตโปรตีนสูงไขมันต่ำนะครับแล้วก็สูตรเวโปรตีนปั่นนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อรูปร่างดี ดูแลตัวเองนะครับก็เป็นเฮลตี้สลัดนะครับกินได้ไม่อ้วนนะครับแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับและที่สําคัญไม่จาเป็นจะต้องทําเป็นไอติมก็ได้นะครับเราสามารถทานเป่าๆก็ได้หรือจะทานกับกานโนลาก็ได้ก็อร่อยทั้งคู่เลยนะครับซึ่งโยเกิร์ตนะครับจำเป็นที่จะต้องทานอยู่แล้วโดยเฉพาะกลุ่มคนที่กินโปรตีนสูงจากเนื้อสัตว์นะครับพวกนี้ก็ทําให้เราย่อยได้ดีขึ้นทําให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าทานก่อนนอนตื่นเช้ามานะครับจะช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวนะครับผมชอบรสกลมกล่อมมากๆทานเปาๆเเนี่ยก็อร่อยมากๆแล้วโยเกิร์ตเบลเกเรียนะครับเขามีให้เลือกหลายรสชาติมากมายนะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือเซเว่นทุกสาขานะครับถึงตาเพื่อนๆชอบทานแบบไหนชอบทานรสอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับและที่สําคัญนะครับถ้าอยากหุ่นดีรูปร่างดีสุขภาพดีนะครับการออกกำลังกายสม่ําเสมอแล้วก็การทานที่มีประโยชน์นะครับจะทาให้ คุณเห็นผลได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับลองไปทำกินกันดูและยังไงแชร์ให้ผมฟังด้วยนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผ่าน YouTube, Facebook, Instagram นะครับเนฟิตเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ